สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ เอาข่าวด่วนมาฝากพี่ฝากน้องรอบดึกครับ พี่ที่เคยสนิท หมอลำสาว ออกมาโพสต์แบบนี้ ลาวก็บอกว่า คืนนี้ส่งข่าวดีก่อนเข้านอน มีคนโดนแล้วไม่ยอม เขาฟ้องอีบาร์บี้กลับนะจ๊ะ อับดุลสปอยซีรีส์มา สมน้ำหน้า ป๊าด พี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นเนาะพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็สงสัยนะครับ แต่ว่าก็ไปเก็ตในส่วนของเพจสบายดีครับพี่น้อง เพจสบายดีเพิ่นโพสต์แบบซี่บอกว่า อ้าว ล่าสุดอีเบี้ยวโดนฟ้องกลับอีกแล้วเหรอ แล้วลาวก็เฮ็ดอีโมจิหัวเราะครับพี่น้อง ชีวิตมึงนี่นะ ป๊าด นะครับ ในส่วนของเพจสบายดีเพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ ไผโดนฟ้องกลับเนาะพี่น้องนะครับ ไปฟ้องเขาแต่เขาบ่ยอมครับ เขาฟ้องกลับครับทุกท่านนะครับ เกิดหยังขึ้นอีกนะครับ ล่าสุด FC เนี่ย เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากที่สองเพจดังนี่โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ บางคนเนี่ยส่วนมากหัวเราะครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่ง FC ก็บอกว่าใครฟ้องนางอีกนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับก็สงสัยว่า เอ้า นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่ง FC บอกว่าสะใจสมน้ำหน้า จุดจุดจุด อ่านออกอากาศบ่ได้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนมากเนี่ยเบิ่งแล้วเนี่ยหัวเราะกันดังครับ แต่ว่า FC คนนี้บอกว่าคดีอะไรน้อนะครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้บอกไว้และเพิ่นก็บ่ได้ให้เอ่ยชื่อครับพี่น้องนะครับ ส่วนรายละเอียดก็เลยบ่รู้ว่าคดีหยัง แต่เอาง่ายๆว่าโดนฟ้องกลับประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ส่วน FC อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย ข้อยกำลังสิอาบน้ำนอน มีข่าวด่วนอีกแล้วติ สิได้นอนบ่น้อคืนนี้ ป๊าด พี่น้องนะครับ ส่วน FC ส่วนมากก็เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยหัวเราะครับพี่น้องนะครับ ว่า โอ้ย ขึ้นศาลปานขึ้นคอนเสิร์ตเนาะนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ย แหลกเอเล่ มุ่นอุ้ยปุ้ย จักหยังต่อหยังเนาะ ฝั่งนั้นนะครับ ไผน้อพี่น้องนะครับ เอาเป็นว่าใบ้ให้ส่ำนี้ครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใด เรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวส่วนมีรายละเอียดต่างๆเนี่ย เดี๋ยวมาฝากอีกรอบนึง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ